สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ อาทิตย์หนึ่ง เนื่องจากว่าไปบ้าถ่ายรูปอยู่
วันนี้
ตอนนี้มีคลิปที่อยากจะทำก็คือ ไอ้น้ำพริกเนี่ย คือซื้อมากินครั้งแรกอะ่ะ มันกระปุกละร้อย รู้สึกว่าแพง แต่พอชิมแล้วรู้สึกว่าคุ้มค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันอีกรอบเนาะ <laughs> คุ้มจริงๆ มีคนค้น ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะ ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว <laughs> หมายถึงกับกับอีเอิร์ธเนี่ย อีเอิร์ธ มันชื่อน้ำพริกอีเอิร์ธ
อีแอนกินอีเอิร์ธ
สัมผัสเอ้ย ลิ้มลองโดย อี เอ็น
อะไรนะ
อีแอนนะ
กินโดยอีแอน
ลิ้มลองลิ้มลอง
อีแอนกินอีเอิร์ธ
คดข้าวมาพร้อมแล้ว
เผ็ดมาก
เผ็ดนรกใช่ไหม อันนี้เป็นเป็นเป็นฝาดำนะคะ ฝาดำ
ซาสุโอเหลือง
เขาเรียกว่าน้ำพริกกากหมู
อ๋อคนสวย จะเอ๋กินได้อะไร
น้ำพริก อีเอิร์ธ ชิมไหมพี่ ชิมชิม
ให้ชิมไหม
นี่นี่นี่
สามชิ้นนะ
เจ็บเจ็บเจ็บน้อย
น้ำพริกกากหมู
พี่แอนไม่ชิมวันนั้นใช่ไหม
อืม
อร่อยอร่อย
พี่พลอยไปกับอื่นไหม จริงกินแต่น้ำพริกอย่างเดียวถ้าจะไม่รุ่ง อ้าวอันนี้อะไร ผัดผัดจากโต๊ะข้างๆ หัวหน้า
กินหมดเลยนะพี่อิ่มแล้ว
พอแล้วแอนจะกินน้ำพริก
ไม่ไม่กินผักผักของเต้าอร่อยนะ
ดูแหละ มันต้องกินน้ำพริกอย่างเดียว แล้วกินข้าวแก้ม ดูโลโก้ แซ่บมาก แม่ค้าแซ่บมาก
สวัสดีค่ะ
เอาเอาอีอ้อมาแล้ว
ทำไมคะ
อีอ้ออดกินอีเอิร์ธเลยเหลือสองปุก
อ้าวทำไมอะเขามีแค่สองปุก
ใช่ใช่พี่พรบอกให้กินของพี่พรได้เลย
เอาเลย
ชิมไหม
ชิมแล้วอะ
เอาอีกไหม
เดี๋ยว
สั่งไปสามปุกได้มาสอง
อืม
คนขายติด ติดตั้งแต่เจ้าของแบรนด์ไปยันคนขาย
อีเอิร์ธเหรอ นี่ล่ะนะ
รู้แล้วไม่เหมาะกินกับข้าวต้องแบบทานเล่น ข้าวเอาไว้แกล้ม
ขอชิมสักสองบาทนะ
ร้อย กินนะคะไม่ได้ต้องต้องกินมาเป้าอ่ะ
ก็ใส่แบบ
พริกใช่ไหม ดูสีพริกนี่ อุ้ย ตกใส่คีย์บอร์ด ไงแตนชิมยัง
เผ็ด เผ็ดนะ นี่ขนาดกินกับข้าวอ่ะ
เผ็ดนรกอ่ะ กินเล่นได้ไหนกินกับข้าว อืมลืมไปมีคนบอกว่าอย่าดูดนิ้ว ดูชกมก ไม่ทันนะ บ๊ายบาย เจอคลิปหน้านะคะ